ริดสีดวงทวารในคนท้องป้องกันได้ด้วยวิธีนี้สำหรับริดสีดวงในคนท้องนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ท้องนั่นเองค่ะ เพราะว่าคนท้องนะคะมีน้ำหนักที่มากขึ้น ก็ส่งผลทำให้หลอดเลือดนะคะ ขยายตัวมากขึ้น พองตัวมากขึ้น ส่งผลทำให้เกิดริดสีดวงได้ง่ายนั่นเองค่ะ แล้วอีกทั้งยังนะคะ ในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่บางคนเนี่ยมีอาการท้องผูกบ่อยนะ เพราะว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ไม่ดีเท่าที่ควร อาจจะอึดอัดอุ้ยอ้ายไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อร่างกายของคุณแม่ไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไหว ก็ส่งผลทำให้ลำไส้ไม่ค่อยจะเคลื่อนไหว ทำให้การขับถ่ายที่ไม่ดี เมื่อมีการขับถ่ายไม่บีไม่ดีนะคะ ก็ส่งผลทำให้เกิดคุณแม่ท้องผูก ถ้าท้องผูกเรื้อรังนานๆ เป็นประจำเป็นบ่อยๆ ก็ส่งผลทำให้เกิดริดสีดวงในคนท้องนั่นเองค่ะ คราวนี้วิธีที่เราจะป้องกันนะคะ ไม่ให้คุณแม่ตั้งครรภ์เป็นริดสีดวงทวารนะคะ ข้อแรกเลยก็คือฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลาเป็นประจำทุกๆวันนะคะ ในช่วงเช้าก่อนที่คุณแม่จะออกจากบ้าน เพราะบางครั้งหากเราไปปวดระหว่างวันนะ เข้าห้องน้ำสาธารณะ หรือการเข้าห้องน้ำที่ไม่สุขสบาย ก็ส่งผลทำให้คุณแม่เนี่ยไม่อยากเข้าห้องน้ำ อยากกลั้นอุจจาระไว้ก่อนรอมาเข้าที่บ้าน ก็ส่งผลทำให้คุณแม่ท้องผูกถ่ายอุจจาระแข็งแล้วก็ถ่ายยาก เพราะฉะนั้นฝึกเข้าห้องน้ำตื่นแต่เช้านะคะ เผื่อเวลาสำหรับการฝึกขับถ่ายด้วย ข้อที่สองนะคะสำหรับการป้องกันก็คือคุณแม่ต้องไม่รับประทานอาหารที่ย่อยยากนะคะ แน่นอึดอัดท้อง ควรจะรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย ซึ่งอาหารที่ย่อยยากก็อย่างเช่นพวกเนื้อนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆ อาจจะย่อยยากยกเว้นเนื้อปลานะคะ เนื้อวัว เนื้อหมู อา อาจจะย่อยยากนะ หรือว่าอาหารฟาสต์ฟู้ด อ่า บางอย่างก็มีกากใยน้อย ทำให้คุณแม่ขับถ่ายยากนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือคุณแม่จะต้องมีการออกกำลังกายที่เบาๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายตัวเองมีการเคลื่อนไหวให้ลำไส้ได้เคลื่อนไหว เช่นอาจจะเดินเล่นนะคะ เดินในสวนสาธารณะ หรือการเล่นโยคะ หรือว่าการว่ายน้ำก็ได้นะคะ ถ้าเรามีการเคลื่อนไหวของร่างกายอยู่บ่อยๆ ลำไส้เคลื่อนไหว ก็ไม่ให้ทำให้เราท้องผูกนั่นเองค่ะข้อที่สี่นะคะ ก็คือคุณแม่จะต้องดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ การดื่มน้ำเปล่าช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นแล้ว ยังช่วยทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้นอุจจาระอ่อนนิ่มนะคะ ไม่ให้มีปัญหาเรื่องของท้องผูกนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงๆ เช่นผักผลไม้นะคะ ที่มีกากใยสูงๆ มีไฟเบอร์เยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะ รับประทานข้าวที่ไม่ขัดสี เช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ จะช่วยทำให้ มีกากใยเยอะๆในคุณแม่นะคะ รับประทานข้าวขาวมากจนเกินไปขัดสีมากเกินไป ก็ส่งผลทำให้มีกากใยน้อยทำให้คุณแม่ท้องผูก ท้องผูกเรื้อรังก็เป็นริดสีดวงทวารได้ค่ะ และข้อที่หกนะคะก็คือ หากคุณแม่มีภาวะท้องผูกเป็นประจำ ท้องผูกบ่อยๆ กินอาหารที่มีกากใยเยอะๆก็แล้ว ดื่มน้ำเยอะๆก็แล้ว ยังมีปัญหาเรื่อง สองสาม วันขับถ่ายที ขับถ่ายทีนี่โอ้โหเบ่งหน้าดำหน้าแดง ขับถ่ายยากมากๆเลย ท้องผูกนะคะ ส่งผลทำให้เกิดริดสีดวงทวารได้ง่ายมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่มีปัญหาเรื่องของท้องผูกเป็นประจำ ควรที่จะพบคุณหมอปรึกษาคุณหมอ เพราะคุณหมอก็อาจจะมีแนวทางในการรักษา เช่นอาจจะให้ยาระบายอ่อนๆไหมนะคะ หรือว่าคุณหมอก็มีแนวทางนะคะสำหรับการรักษาของคุณหมอที่จะไม่ให้คุณแม่เป็นภาวะริดสีดวงทวารในช่วงตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ